Little Tea Cafe ค่ะ โอ้ เชฟก็น่ากินนะ อ๋อกินอะไรดี นั่งตรงนี้เลยจ้ะ ที่นี่น่ากินนะราคาไม่แรงด้วย จะเปิดให้ดู น่ากินนะ ต้องลองชิมด้วย อร่อย แล้วยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปอีกแล้ว กิน กาแฟ วนไปวนมาตอนแรกจะกินหลายอย่างมากเลยนะแล้วก็ ไม่ได้กินมาจบที่ร้านนี้ ไม่ผิดหวังที่ เลี้ยวแล้ว กลับรถแล้วถึงเลย เนี่ยถ่ายรูปกับเค้ก ที่กินแล้ว สักพักคว่ำ เค้กกันต่อ เห็นปะถ่ายรูปไปแล้ว จะชิม ตัวเค้กเหมือนออกชิฟฟ่อนนะแต่ไม่หวานมากอร่อยเลย อ๋อราคาแค่นี้ก็คือ ราคาแค่นี้ก็คือถือว่า ไม่แพงเลยมีหัวใจด้วยเหรอ ปลาปลื้ม ปลาปลื้มที่ หวานน้อย อันนี้ น่าจะถึงนะถึงได้ น่ารักนะดูแบบโทน อบอุ่นอบอุ่น ฝั่งตรงข้ามจะเป็นคาเฟ่หยกขาว ไม่เคยแวะคาเฟ่หยกขาวเหมือนกัน เป็นหยกที่ดูด้วยเลยค่ะไม่แน่ใจ จะ สไตล์อาจจะไม่ได้ เหมาะกับเท่าไหร่ กินต่อ โอ้ข้างในมี เห็นหรือเปล่า ข้างในมี เป็นอย่างนี้ด้วย มามีไส้ใส่ไว้ตรงกลาง สตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ จะพุ่งลูกก็ ใส่เลย หวานๆเปรี้ยวๆ มีความสดชื่น แล้วเป็นของดีๆก็คือเป็นวันที่ดี เป็นกับ กาแฟขมๆ ซื้อกลับบ้าน ไปฝากพี่ มีแต่เรื่องกินทีก็น่าเบื่อเนาะ คุยเรื่องอะไรเรื่องซีรีส์ อย่างที่ชอบอันดับหนึ่งเลยตอนนี้แบบว่าพุ่งขึ้นมาแซงทุกเรื่องเลยก็คือยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวาน <laughs> คือคะแนนนำแซงทุกเรื่องเลยยกให้เป็นอันดับหนึ่งของหนังเกาหลีที่ดู คือดีมากอะ น้ำตาเป็นโอ่งบอกเลย มันไม่ได้แบบเศร้าอะมันเขาเรียกว่าอะไรมันประทับใจ ประทับใจมากแล้วชอบแบบดีอะมันมีแบบวิถีชีวิตมีเป็นยุคๆมีอะไรเป็นแบบนั้นอะแม่ชอบมันเขาเก็บรายละเอียดดี เยอะดูหนังเยอะมาก ไม่รู้ใครดูเรื่องอะไรชวนได้คุยได้ อาจจะดูหนังแบบ <coughs> น่าจะดูหนังมันจะนอกกระแสนิดนึงนะในกระแสก็ดูแล้วแต่ว่าที่ดูเมื่อวานอะไรนะ อันดับหนึ่งที่เป็นการ์ตูนน่ะ ที่เป็นการ์ตูนอะไรเกิร์ลกรุ๊ป นักล่าปีศาจ ก็ดูเป็นอันดับหนึ่งก็เลยดูสนุกดีนะเพลงก็น่ารักดีดูแบบเป็นการ์ตูนเกาหลีอะไรอย่างงี้ <laughs> แบบเกิร์ลกรุ๊ป น่ารักหลายๆเรื่องก็คือน่ารักเขี้ยวชีวะ ข้างสะพานนรกอันนี้ก็ดูแล้ว มันมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าดูนะ อาจจะนำเสนอ แต่มันยังไม่เข้าเลย เรื่องอะไรนะ อ้าวมันหายไปแล้ว <laughs> หนังเรื่องอะไร วันนั้นแอร์แคปหน้าจอไว้ นี่ อ่านชะตาวันสิ้นโลก <coughs> เข้าวันที่ 24 กรกฎาคม เรื่องนี้อาจจะต้องดูแน่นอน อาจจะเจอกันที่โรงหนังได้ <laughs> เขาบอกว่า จากคนอ่านนิยายกลายเป็นผู้พลิกชะตาโลก ถ้าชอบหนังพวกแบบวันสิ้นโลกอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ไม่ได้ดูเพราะดาราเลยนะ ดูเพราะแบบว่า อยากดูเนื้ออ่านเนื้อเรื่องย่อแล้วอยากดู เห็นว่าสร้างมาจากเว็บตูนใช่ไหมเป็นแบบเกาหลีอะไรอย่างนี้ <laughs> ล่าสุดอะก็ไปดูเรื่อง อะไรนะ ไทไฟ ก็สนุกดีนะ ตอนแรกจะไปดูสติ๊ดแต่ว่าคิดว่าวันนั้นเด็กในโรงเยอะไปหน่อยก็เลย <laughs> เปลี่ยนเรื่องดีกว่า ก็เลยตกลงยังไม่ได้ดูสติ๊ดเลย ซีรีส์ตอนนี้ล่าสุดถ้าดูซีรีส์เยอะมาก แล้วก็ไม่รู้ว่า ใครชอบเรื่องไหนกันบ้าง ก็จะชวนดู เหมือนกัน เดี๋ยวอาจจะเปิดให้ดูว่าตอนนี้ ดูเรื่องอะไรอยู่ มันมีหลายเรื่องมากเลยนะที่ ดูไปนิดนึงแล้วก็แบบดูไม่จบอะดูแล้วก็แบบไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยดูต่อสำหรับปนัดดานี่คือเยอะมาก เพราะว่าเรื่องนี้ก็สนุก ให้ตายเถอะลูกความผี ก็ดีนะ ให้ตายเถอะลูกความผี <coughs> ที่รอก็เหมือนทุกคนแหละ Squid Game ใช่ไหม นี่รอซีซั่น2 Squid Game แล้วก็ ที่รอเลยอ่ะแบบว่าตั้งตารอ <laughs> ก็คือ Wednesday คิดว่าหลายคนก็น่าจะชอบอะ รอคอยแบบแอ้ชอบมากเลยนะ Wednesday ก็ น่าจะใกล้มาแล้วนะมาวันนี้ที่เท่าไหร่อะจำไม่ได้แล้วอะ ใครชอบเรื่องไหนกันบ้างแนะนำแอได้นะ ตอนนี้ก็ดูเนี่ยแหละ ลูกความผี แล้วก็อะไรนะ อ๋อ เขียนชีวิตใหม่ในกรุงโซล เบื่อหน้าก็ดูแอปเป็นขนมไปก่อน มากินแป๊บเดียว ถ้าเป็นขนมก็เป็นแป๊บเดียวถ้าข้าวก็กินนานหน่อย อันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเบื่อไม่อยากกินของหนักๆ เดี๋ยวค่อยกลับไปทำคลิปทำอาหารสั้นๆที่บ้าน ทำคลิปสั้น อิ่มแล้วก็ จะกลับแล้ววันนี้ กลายเป็นวันที่แบบ พูดคุยกันแบบสบายๆแล้วกัน กลับบ้านกันเถอะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาเค้กที่เราซื้อไว้เมื่อกี้ ขอบคุณค่ะน้อง จ้า ถ้าชอบอะไรที่ เรียบง่ายแบบนี้ ความเรียบง่ายก็คือ มันก็จะสบายๆนะ ได้ขนมกลับบ้านด้วย2ชิ้น น่ากิน เป็นไอน้ำหรือเปล่า ก็ กลายเป็นทริปแบบ ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็มาเจอร้านที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ ดีใจที่เจอ ดีใจแล้วมีความสุขกับ อะไรง่ายๆ มีความสุขกับเรื่องง่ายๆแบบนี้ วางกล้องแล้วเดี๋ยวกล้องก็หล่นอีก โอเค ไว้คราวหลังไปที่ไหนแล้วเราก็ค่อยไปกันใหม่นะ